บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยแจ็ค <laughs> ฝนจะตก แต่ว่าแม่ตากผ้าดูสิ อืม อันนั้น อันนั้นถุงเท้าเสื้อผ้าทำงาน เสื้อผ้าทำงานแม่ ก็คือเอาเอา เอาเข้าเครื่องแล้วก็มามามาผึ่งลมเฉยๆนะ มันแห้งมาแล้วล่ะ ว่าซักผ้า ซักผ้าแล้วก็เราไม่อบแล้วก็มาเราก็มาผึ่งเอา ประหยัดไฟไปอีกตัว มันบ่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเสื้อผ้าทำงานเฉยๆเอาเสื้อผ้ารองเท้า ถุงเท้า ถุงเท้าไว้สำหรับ ใส่ก่อนใส่รองเท้าบูทน่ะ เออ เราก็ต้องใส่ไป ทำงาน ส่วนมากถ้าเสื้อผ้าทำงานจะซัก จะซักแล้วก็มาผึ่งข้างนอกเอาไม่ไม่ถึงขั้นตอนปั่นนะ เออปั่นเขาว่าเขาปั่นมาแล้วแหละ แต่ว่าเราก็เอามาผึ่งแดดผึ่งลมเอา แต่ว่าถ้าของแฟนเขาทำงานเนาะเราต้องทำ เราต้องเอาเข้าเครื่องอบอย่างดีแหละ เพราะว่าแกเป็นเป็นแพ้นอนแพ้นี่มาลงมาแรง แต่สำหรับเราอะ มันเป็นเสื้อผ้าทำงานเฉยๆเสื้อผ้าไอ้ สับปะรังเคสำหรับทำงานเฉยๆ เนาะใช่ไหม เรามีแดดธรรมชาติเราก็ใช้ไป เบิ้งอ้ายไปยังไปไปดูพี่ไปไปดูพี่ทำอะไรกัน ไปดูพี่ไหม อืมก็ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเราอยู่ในเมืองเราเราจะมาตากแบบนี้ไม่ได้นะ เพื่อนบ้านไม่โอเค <laughs> อย่างนี้เราทำได้ ตากเสื้อพงเสื้อผ้าไปไม่มีกฎระเบียบ <coughs> ของเราเราทำของเราเอง ตากไปที่ละปันก่อสร้างรัดฟาดโลด <laughs> เหมือนแคมป์คนงานก่อสร้างนะบางวันนะนะ เสื้อผ้าที่เราใช้ทำงานหาเห็ดอะไรเงี้ย เหงื่อใครอะไรเงี้ยแล้วก็ มาทำ เดี๋ยวไปขุดนะสกปรกไหมตรงนั้นนะจ๊ะ ยอด ดอกกุหลาบก็อันนี้แหละ โอ้โรยล่าแล้วดอกกุหลาบสัน อืม เมื่อเช้ายังตุมๆหวานๆอยู่ หวานแหววโอ้อยากสิดมก่อน อยากจะดมซะหน่อยดมดอมซะหน่อย จะหอมบ่หอมก็ดมไป มันก็หอมอยู่ มันไม่ใหญ่นะ ไปไม่ได้ไกลหรอกตรงนั้นแม่ล้อมรั้วใหม่เอ้า ทำไม เอ้า อะ ครับตุ๊กตามาเล่นเหรอลูกเอามาเล่นทำไมมันเปียก มันเปียกฝน อืมมันเปียกฝนลูก เอาเข้าบ้านเลย พาออกบ้านแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย บักขี้ดื้อ นอนก็นอนกิ่งเลยมาอ้าว โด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 แล้ว นอนลง กิ้งกิ้งกิ้ง โอ้ เอ้า พุ่นน่ะ อ้าวโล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  พุ่นน่ะโอ้พดาหงายท้องปางงางโอ้พดา อ้าฮ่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 า พุ่นน่ะโอ้ยขาสี่ปางงางแล้วพุ่นน่ะ ดีใจหลาย พ่อเด็กคุยพี่น้องได้เล่นกับหมา คุยเล่นกับหมา ฝนเพิ่งจะหยุดนั่นนี่ไม่ค่อยสบายกินยา ตื่นตื่นเกือบ บ่ายโมงเนี่ย ไม่ตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตีสี่แล้วแหละแต่ว่า หลังจากกินข้าวทำมางานบ้านเสร็จก็ประมาณสามสี่โมงแล้วก็ไปนอน นอนยาวสามชั่วโมงเลยเพิ่งจะตื่น แล้วก็ทำงานบ้านอีก ให้อาหารสัตว์ เลี้ยงแมวน้อยแล้วก็ นี่ จนตอนนี้เวลาอ้าอย่าไปกินอย่าไปกินของแม่เจ๊ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้วจะไปเหยียบดอกกุหลาบแม่นะ กุหลาบแม่พังหมดเนี่ยมั้ง ไอ้แตงหมู ไอ้แตงหมู เด็กดื้อไม่คุยกับเด็กดื้อแล้ว ฝนเพิ่งจะตก หยุดตก เมื่อคืนก็ตกนะ ฟ้าห้องเบิ่มๆมาอีกนะ เสียงฟ้าร้องมาอีกละ อันนี้มันเป็นอีหยังเนี่ย อ๋อ มันสีใหญ่บ่นอนเนี่ยต้นอันนี้ ตะบองเพชรข่อยเนี่ย ต้นอันนี้ข่อย มะกรูดข่อย เขาก็จะอยากออกมาเดินเล่น ปกติต้องเดินยาวนู่นแม่ล้อมรั้วใหม่แล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้ล้อมดักเข้าไว้แล้ว นี่สั้นแค่ตรงต้นไม้น่ะปกติยาวไปถึงโน่น ทีนี้ไม่ให้ไปแล้วกว้างจัด มาแค่ตรงนี้ แล้วก็ไปท้ายบ้านโน่นเลย มันจะได้ไม่ไกลเกินไปใช่ไหมลูกใช่ไหม พอเย็นมาก็จะหาอะไรกินแล้วจะทำอะไรกินนอกคืนนี้ เมื่อวานนี่ซุปอันนั้นน่ะ ซุปเห็ดแซ่บแซ่บพี่น้องซุปใส่ป่นนะ ใส่ป่นปลาทูแซ่บน้ำพริกปลาทูนะใส่กับเห็ดนะเนาะ อร่อยมากเลย เห็ดที่ว่ากอใหญ่ๆนั่นแหละโอ้ได้ของดีแล้ว แซ่บครับพี่น้อง อืม วันนี้ก็จะกินอะไรทอดหมู ทอดหมูด้วยแล้วก็แกงเห็ดด้วยแล้วมั้งคืนนี้ ต้องมีเมนูเห็ดผสมน้ำกินทุกมื้ออร่อย จะกินอะไรมั่ง อ้าวยุงเห็นบ่ล่ะ ยุงเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วยุงเลยไปเลย พาสิมาเก็บเอาผักนี่นะ จะสิใส่ยังเห็นผักก็อ่อนซ่อนนะนะไม่รู้จะเอาไปใส่อะไรหรอก นี่ปลูกพ่อได้กินพี่น้องเพราะว่าไม่มีเวลาทำสวนเลยปีนี้ เพราะว่าอากาศมันไม่ดีเมืองนี้นะอากาศไม่ดีมันจะหนาว แล้วทีนี้พอหายหนาวของคนอื่นเขาได้กินหมดแล้วแต่ของเราเนะ มันจนตายหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็ปลูกเฉพาะไอ้ที่พืชระยะสั้น